สวัสดีค่ะ จันจ้ากลับมาแล้ว พร้อมจะไปฟังนิยายกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ คนที่คุณเห็นเมื่อกี้ ภูผาชี้ไปที่ผู้หญิงชุดไทยที่ลงจากเวที เธอคือปลายฝน พนักงานใหม่ครับ เธอรับบทเป็นขวัญข้าวเพื่อโปรโมทงาน ผมอยากให้ทุกคนรวมทั้งคุณได้รู้จักกับขวัญข้าว หมายความว่าทั้งหมดถูกจัดฉากขึ้นเหรอคะ แล้วที่ฉันเห็นเธอในกระจกที่เธอทำให้แก้วลอยได้ มะลิถามเสียงเบา นั่นคือขวัญข้าวตัวจริงครับ ภูผาตอบ เธอมาเพราะเธออยากให้ผมมีความสุข ตลอด5 ปี เธอไม่เคยเห็นผมรักใครจริงจัง จนกระทั่งคุณมาถึง มะลิถอนหายใจลึกๆ แต่ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงกรี๊ดหรือความกลัว มีแต่ความเข้าใจและความสงสารต่อชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า ทำไมคุณถึงไม่บอกฉันก่อนคะคุณภูผา ผมกลัว ภูผายอมรับ ผมกลัวคุณจะมองว่าผมแปลกเกินไป หรือคุณจะกลัวขวัญข้าวจนทิ้งงานนี้ไป ผมรู้ว่าผมเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นครั้งแรกที่ผมมีความสุขได้ใกล้ชิดกับใครสักคนจริงๆ มะลิสวมกอดภูผาอย่างอ่อนโยนที่สุดท่ามกลางเสียงดนตรีและแสงไฟของงานเทศกาล ฉันเข้าใจค่ะ ฉันไม่ได้กลัวแล้ว มะลิกระซิบ ฉันแค่รู้สึกว่าที่นี่มันเต็มไปด้วยความรักและความผูกพันที่มองไม่เห็นมาตั้งแต่แรกแล้ว เธอผละออกจากอ้อมกอด มองไปที่มุมมืดของต้นมะฮอกกานี ก่อนจะพูดเสียงดังพอที่วิญญาณจะได้รับรู้ ขวัญข้าว ขอบคุณมากนะ ที่ทำให้งานออกแบบของฉันสมบูรณ์แบบ และขอบคุณที่เลือกผู้ชายที่น่ารักคนนี้ให้ฉัน ทันใดนั้น ลมวูบหนึ่งก็พัดเอากลิ่นดอกลำดวนหอมเย็นมาคลอเคลียรอบตัวพวกเขาเหมือนเป็นคำตอบรับ ก่อนที่ลมนั้นจะพัดไปสู่ยอดเขา เธอหันกลับมามองภูผาที่ใบหน้าเริ่มมีสีหน้าคลายความกังวล เอาละค่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นว่าที่พี่สะใภ้ของคุณขวัญข้าวแล้ว มะลิยิ้มกว้าง เราไปสนุกกับงานฮาโลวีนกันต่อดีกว่า เพราะคืนนี้เป็นคืนของเราและของผี ภูผายิ้มอย่างมีความสุขเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาจูงมือมะลิไปร่วมสนุกกับงานเทศกาล โดยที่ทั้งคู่รู้ดีว่าการผจญภัยในโลกของความรักที่เต็มไปด้วยวิญญาณของพวกเขานั้นเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น วันรุ่งขึ้นหลังเทศกาลฮาโลวีน รีสอร์ทภูดาวกลับมาสู่ความสงบตามปกติ แต่หัวใจของมะลิยังคงเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและความรู้สึกที่ท่วมท้น เมื่อคืนนี้เธอรับรู้ความจริงที่ว่าภูผามีความสามารถพิเศษในการสื่อสารกับวิญญาณ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ขวัญข้าวไม่ใช่แค่ผีเจ้าที่ลึกลับ แต่คือน้องสาวของเขา มะลินั่งอยู่ที่ระเบียงห้องพักกำลังร่างแบบคาเฟ่ฉบับสมบูรณ์ เธอไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกเหมือนมีภาระที่ต้องแบกรับร่วมกับภูผา เสียงเปิดประตูดังขึ้น ภูผาเดินเข้ามาพร้อมแก้วกาแฟร้อนในมือ เขาดูผ่อนคลายและมีความสุขมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ คุณว่าที่แฟนที่เห็นผี เขาแซวอย่างอารมณ์ดี ก็ต้องรีบทำงานต่อสิคะ คุณว่าที่แฟนที่คุยกับผีได้ มะลิโต้กลับพลางยิ้ม เมื่อคืนขอบคุณมากนะคะที่บอกความจริงกับฉัน ภูผาเดินเข้ามานั่งข้างๆเธอ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณที่ไม่วิ่งหนีไปไหน คุณยอมรับผมและขวัญข้าว นั่นเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วครับ ฉันเข้าใจความรู้สึกคุณค่ะ มะลิพูดเสียงอ่อนโยน การอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นเรื่องหนักสำหรับคุณมาตลอดใช่ไหมคะ ภูผาพยักหน้า ใช่ครับ มันเหงานะ ที่เห็นน้องสาวอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่สัมผัสเธอไม่ได้ และไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เราเห็น เขาถอนหายใจ เธออยู่กับผมมาตลอด5 ปี คอยช่วยดูแลรีสอร์ท คอยช่วยผมเลือกแขกที่น่ารัก และคอยช่วยผมจีบคุณ มะลิหัวเราะเบาๆ ใช่ค่ะ ผีสายแม่สื่อที่เก่งที่สุดเลย เธอหยิบสมุดสเก็ตขึ้นมา และวาดภาพภูผาลงไปในหน้าว่าง ภูผามองด้วยความประหลาดใจ วาดผมเหรอครับ ใช่ค่ะ มะลิยิ้ม ฉันกำลังวาดคนสำคัญของฉันไว้ในสมุด เพื่อเตือนตัวเองว่าฉันจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอีกต่อไป ภูผาโน้มตัวมากอดเธอจากด้านหลังอย่างอบอุ่น ขอบคุณนะครับมะลิ มะลิวางสมุดลง แล้วหันไปพูดกับอากาศธาตุที่เธอรู้ว่ามีใครบางคนกำลังฟังอยู่ ขวัญข้าว ฉันรักพี่ชายเธอนะ มะลิพูดเสียงดังฟังชัด ฉันจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเลยค่ะ ทันใดนั้นเอง บรรยากาศรอบตัวก็เริ่มเย็นลงเล็กน้อย กลิ่นดอกลำดวนหอมเย็นโชยมาอย่างแรง จนทั้งคู่รู้สึกได้ชัดเจน เธอมาแล้ว ภูผากระซิบ มะลิมองไปยังทิศทางที่กลิ่นหอมแรงขึ้น เธอรวบรวมความกล้า เธอต้องการพิสูจน์ให้ขวัญข้าวเห็นถึงความจริงใจของเธอ ขวัญข้าวคะ มะลิเรียก ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ ช่วยเป็นพยานให้ฉันด้วยนะคะ ว่าฉันจะไม่มีวันทิ้งพี่ชายของคุณไป เสียงกระซิบที่นุ่มนวลและอ่อนหวาน ดังแผ่วเบาเหมือนเสียงสายลมยามเช้า ข้ารู้และข้าดีใจนักที่เจ้ามาอยู่ตรงนี้ มะลิหันไปมองภูผาด้วยรอยยิ้มอย่างดีใจ เธอตอบฉันค่ะ ภูผายิ้มอย่างมีความสุข เธอชอบคุณมากจริงๆนะ แต่ทันใดนั้นเอง อากาศก็เริ่มข้นขึ้น หมอกควันสีขาวบางๆ เริ่มก่อตัวขึ้นกลางห้องพักอย่างรวดเร็ว และค่อยๆรวมตัวกันเป็นรูปร่าง หญิงสาวในชุดไทยสีงาช้าง ปรากฏตัวขึ้นอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกต่อหน้ามะลิ ไม่ใช่เงาในกระจก ไม่ใช่ร่างโปร่งแสง แต่เป็นรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของขวัญข้าว ขวัญข้าวยิ้มอย่างอ่อนหวาน ใบหน้าของเธอสวยคมคล้ายภูผา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความซุกซนแต่ก็อ่อนโยน เธอโค้งคำนับเล็กน้อยให้มะลิอย่างสุภาพ สวัสดีเจ้าค่ะ ว่าที่พี่สะใภ้ ขวัญข้าวพูดเสียงหวานใส ข้าชื่อขวัญข้าว พี่ชายข้าคงบอกเจ้าไปหมดแล้ว มะลิยืนนิ่งมองขวัญข้าว ความกลัวได้หายไปหมดแล้ว เหลือเพียงความรู้สึกเหมือนได้พบกับเพื่อนสนิทที่หายไป สวัสดีค่ะขวัญข้าว ฉันมะลิค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ ขวัญข้าวเดินเข้ามาใกล้ มะลิไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร แต่ก็ไม่ได้ถอยหนี วิญญาณสาวสวยมองหน้ามะลิอย่างจริงจัง เจ้ากลัวข้าหรือไม่มะลิ ไม่ค่ะ มะลิตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ฉันไม่ได้กลัวคุณเลย แต่ถ้าเจ้าอยู่กับพี่ชายข้า เจ้าต้องรับเรื่องเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในรีสอร์ทให้ได้ตลอดไป ขวัญข้าวถามย้ำ เขาเป็นเหมือนสนามแม่เหล็ก ดึงดูดผีทุกชนิดเข้ามาที่นี่ เจ้ากลัวผีหรือเปล่า มะลิมองหน้าภูผาที่กำลังยืนมองอยู่ด้วยความลุ้นระทึก เธอจับมือภูผาไว้แน่น และตอบขวัญข้าวอย่างชัดเจนและมั่นคง ฉันกลัวผีค่ะ แต่ฉันกลัวจะเสียคนที่รักไปมากกว่า มะลิยิ้มให้ขวัญข้าว และฉันชอบผีป่วนๆอย่างเธอด้วยนะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เจอกับพี่ชายของคุณ ขวัญข้าวถึงกับยิ้มกว้างอย่างมีความสุข เธอเดินเข้ามาใกล้จนเกือบสัมผัสกับมะลิได้ ดี ข้ารักเจ้าแล้วมะลิ ขวัญข้าวใช้พลังจิตของเธอจัดดอกลำดวนที่ลอยมาจากไหนไม่รู้มารวมกันร้อยเป็นช่อบูเก้เล็กๆที่สวยงามอย่างรวดเร็วก่อนจะวางลงในมือของมะลิอย่างนุ่มนวล นี่คือของขวัญต้อนรับสู่ครอบครัวและในฐานะที่เจ้าบอกว่าชอบข้า ขวัญข้าวประกาศอย่างมีชัยข้าจะทำหน้าที่เป็นผู้จัดการงานแต่งให้เองรับรองว่าทีมงานแต่งของเราจะสยองและโรแมนติกที่สุดในเชียงใหม่ มะลิรับช่อดอกไม้ไว้ด้วยความตื้นตัน ตกลงค่ะฉันให้คุณเป็นผู้จัดการงานแต่งเลย ขวัญข้าวค่อยๆเลือนหายไปจากห้องเหลือเพียงกลิ่นดอกลำดวนหอมอบอวล ภูผาเดินเข้ามาสวมกอดมะลิไว้แน่น ผมรักคุณครับมะลิขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวของผม ฉันก็รักคุณค่ะภูผาว่าแต่ผีปอบเดินแฟชั่นโชว์ในงานแต่งของเรามันจะดูเยอะไปไหมคะ ภูผาหัวเราะลั่นไม่เยอะหรอกครับผีไทยกับเจ้าสาวคนสวยนี่แหละสิถึงจะเรียกว่าภูดาวสไตล์ มะลิซบลงบนไหล่ของเขาอย่างมีความสุขเธอรู้แล้วว่าชีวิตของเธอต่อจากนี้จะไม่มีวันน่าเบื่อแน่นอนเพราะเธอได้พบกับรักแท้ที่ไม่ธรรมดาและได้ผูกพันกับครอบครัวที่ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็พร้อมจะรักและดูแลเธอเสมอ1 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับฝันกลางวัน มะลิกับภูผาได้เริ่มต้นชีวิตคู่ที่ภูดาวรีสอร์ทอย่างเป็นทางการหลังจากการวางแผนงานแต่งงานที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความปั่นป่วนของผู้จัดการงานแต่งที่เป็นวิญญาณอย่างขวัญข้าว พิธีแต่งงานของพวกเขาจัดขึ้นใต้ต้นมะฮอกกานีใหญ่ตามความตั้งใจของภูผาและน้องสาวของเขา มันเป็นงานที่แปลกประหลาดแต่โรแมนติกที่สุดในเชียงใหม่ ซุ้มประตูทำจากโครงไม้ที่พันด้วยเถาวัลย์และดอกลำดวนประดิษฐ์ ขวัญข้าวแพ้การโต้เถียงเรื่องกระดูกจริงแต่บรรยากาศเหนือธรรมชาติถูกสร้างขึ้นด้วยหมอกบางๆที่ลอยอวนอยู่ตลอดพิธีและโคมไฟกระดาษที่ลอยได้โดยไม่มีสายไฟใดๆเป็นฝีมือของขวัญข้าว มะลิในชุดแต่งงานเรียบง่ายสไตล์ไทยโมเดิร์นสวมพวงมาลัยดอกลำดวนที่ร้อยด้วยขวัญข้าวอย่างภาคภูมิใจ ในคืนนั้นขณะที่มะลิกับภูผากำลังยืนดื่มด่ำกับบรรยากาศในห้องหอมะลิรู้สึกถึงแรงกดเบาๆที่ปลายเท้าราวกับมีใครนั่งอยู่ตรงนั้น ขวัญข้าวรู้ไหมว่าคืนนี้เป็นคืนส่งตัวนะคะ มะลิกระซิบแผ่วเบาด้วยความเขินอายภูผายิ้มอย่างเข้าใจ เธอคงแค่อยากให้แน่ใจว่าพี่ชายเธอจะดูแลคุณดีๆทันใดนั้นผ้าห่มบนเตียงก็ถูกพับมุมกลับลงมาอย่างเรียบร้อยและรวดเร็วราวกับมีใครใช้มือที่มองไม่เห็นจัดเตรียมเตียงให้พวกเขา เห็นไหมครับ ภูผาหัวเราะ ผู้จัดการงานแต่งแถมพ่วงด้วยหน้าที่แม่บ้านและพี่เลี้ยงจำเป็น อีก1 ปีถัดมามะลิยืนอยู่หน้ากระจกในห้องพัก ซึ่งตอนนี้กลายเป็นบ้านของพวกเขา เธอสวมชุดคลุมท้องลายดอกไม้ ใบหน้าอิ่มเอิบไปด้วยความสุข ลูกคะ ถ้าหนูเป็นลูกสาว ขอให้สวยเหมือนแม่ และอย่าเพิ่งเห็นผีเหมือนพ่อตอนนี้นะคะ มะลิพูดกับท้องตัวเอง เมื่อภูผาทราบข่าวเรื่องการตั้งครรภ์ เขาถึงกับน้ำตาคลอด้วยความดีใจ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีความกังวลอย่างจริงจัง มะลิ ถ้าลูกเราเกิดมาเห็นผีล่ะ ภูผาถามด้วยสีหน้าเครียดจัด ก็ดีสิคะ จะได้เป็นเพื่อนเล่นกับขวัญข้าวไง มะลิตอบอย่างสบายใจ อีกอย่างถ้าลูกเห็นผีเหมือนคุณ มันก็เป็นเรื่องที่ฉันเข้าใจและยอมรับได้แล้วค่ะ แม้ว่ามะลิจะปลอบใจ แต่ภูผาก็ยังกังวล โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าวิญญาณป่วนๆอย่างขวัญข้าวจะดูแลหลานอย่างไร ในคืนที่อากาศเย็นสบาย คืนนั้นมะลิรู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงพูดคุยแผ่วเบามาจากอีกมุมหนึ่งของห้อง ขวัญข้าว เธอก็ต้องช่วยเลี้ยงหลานนะ นั่นคือเสียงของภูผา มะลิลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ เห็นภูผากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้หวายใกล้ๆกับเปลเด็กที่เตรียมไว้ เขากำลังคุยกับอากาศอย่างจริงจัง เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกพี่ชาย เสียงของผู้หญิงที่มะลิคุ้นเคยตอบกลับมาเป็นเสียงของขวัญข้าว ข้าจะสอนวิชาผีๆให้หลานเอง รับรองว่าโตมาต้องป่วนเหมือนข้าแน่ ขวัญข้าว ภูผาตำหนิ อย่าสอนอะไรพิเรนนะ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงอีกเสียงหนึ่งที่ฟังดูนุ่มนวลและสุภาพมากดังแทรกขึ้นมา นายท่าน บ่าวรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้เองเจ้าค่ะ เสียงนั้นฟังดูมีอายุและเต็มไปด้วยความเป็นแม่ศรีเรือน มะลิถึงกับเบิกตากว้าง ใครน่ะ ยังไม่ทันที่ภูผาจะได้ตอบโต้ ก็มีเสียงผู้ชายทุ้มต่ำและออกแนวลูกทุ่งดังขึ้นอีกเสียง จะมาแย่งหน้าที่ข้าได้ยังไง ไอ้ภูผา ลูกของเจ้าก็คือหลานของข้าด้วย ข้าจะเป็นคนสอนให้หลานข้านวดแผนโบราณสยบมารเอง ภูผาทำท่าเหมือนใช้มือปัดป้องอากาศ พอได้แล้วครับลุงปอบ ลุงปอบจะมาสอนนวดแผนโบราณให้เด็กแรกเกิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหลานกระดูกเคล็ด มะลินอนนิ่งอยู่บนเตียงอย่างงงงวย เธอพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ลุงปอบ ภูผาเดินเข้ามาในห้อง เห็นมะลิทำหน้างงงวยและใบหน้าซีดลงเล็กน้อย เป็นอะไรเหรอครับคุณมะลิ ฝันร้ายเหรอ ภูผารีบเข้ามาจับมือเธอ ฉันไม่ได้ฝันร้ายค่ะภูผา มะลิพูดเสียงเบา ฉันได้ยินเสียงใครอีกคน คุณมีเพื่อนผีเพิ่มอีกเหรอคะ ภูผาถอนหายใจยาวก่อนจะหัวเราะเบาๆและยิ้มอย่างกวนๆเหมือนวันแรกที่เธอมาถึงรีสอร์ท อ๋อ ก็รีสอร์ทนี้มีวิญญาณบริการระดับ5ดาวไงครับ มะลิทำหน้างงหนักกว่าเดิม คุณหมายความว่ายังไงคะ ภูผานั่งลงบนขอบเตียงจับมือมะลิไว้แน่น ผมโกหกคุณไปเรื่องเดียวครับมะลิ เรื่องที่ว่าขวัญข้าวเป็นผีตนเดียวในรีสอร์ท ผมมีพลังพิเศษจริงครับ และขวัญข้าวก็เป็นน้องสาวผม แต่หลังจากที่รีสอร์ทนี้จัดเทศกาลผีพื้นบ้านปีที่แล้ว แล้วงานมันประสบความสำเร็จมาก ภูผามองไปที่เปลเด็กก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงภูมิใจในตัวเอง วิญญาณที่เข้าร่วมงานเทศกาลเมื่อปีก่อน พวกเขาชอบบรรยากาศของรีสอร์ทเรามากครับ เขาเห็นว่าที่นี่อบอุ่นและไม่มีใครไล่พวกเขาไปไหน แล้วผีแม่ม่าย ผีกระสือ และผีปอบที่เคยเดินแฟชั่นโชว์เมื่อปีก่อนล่ะคะ มะลิถามเสียงสั่นแต่ไม่ได้กลัวอีกแล้ว เธอรู้สึกเหมือนได้เจอกับความวุ่นวายครั้งใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต พวกเขาย้ายมาอยู่ประจำที่รีสอร์ทแล้วครับ ภูผาตอบอย่างภูมิใจ เสียงผู้หญิงสุภาพเมื่อกี้คือแม่ย่าสบายทอง ผีแม่ม่ายที่เคยเป็นเจ้าของสำรับอาหารในคุ้มเก่า เธอเลยอยากเป็นพี่เลี้ยงให้ลูกเราไงครับ ส่วนเสียงผู้ชายทุ้มต่ำเมื่อกี้คือลุงปอบคง ผีปอบที่เคยเป็นหมอนวดแผนโบราณก่อนจะโดนปอบเข้าสิง แล้วตอนนี้ ภูผาทำหน้าราวกับกำลังบอกข่าวดี พวกเขากำลังแย่งกันเป็นพี่เลี้ยงให้ลูกเรานะครับ มะลิถึงกับขำพรืดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เธอน้ำตาไหลด้วยความตลกขบขันกับสถานการณ์ตรงหน้า คุณพระช่วย คุณไม่ได้แค่เป็นเจ้าของรีสอร์ท แต่คุณเป็นเหมือนผู้จัดการชุมชนวิญญาณเลยนะคะ ก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงสิครับ ภูผาตอบพลางยักคิ้ว ภูดาวรีสอร์ทของเราเป็นรีสอร์ทชุมชนวิญญาณสายฮาอย่างแท้จริงแล้วครับ มะลิรู้แล้วว่าชีวิตของเธอหลังจากนี้ จะไม่ใช่แค่การอยู่กับสามีที่รักและน้องสาวที่เป็นวิญญาณเท่านั้น แต่เธอจะต้องอยู่กับกลุ่มวิญญาณบริการระดับ5ดาว ที่มีทั้งผีแม่บ้าน ผีแม่สื่อ ผีหมอนวด และอาจจะมีผีตนอื่นๆที่จะตามมาอีก แต่ความรู้สึกกลัวได้ถูกแทนที่ด้วยความสนุกและเสียงหัวเราะแล้ว มะลิดึงภูผามากอดไว้แน่น พลางมองไปที่เปลเด็กที่ถูกจัดอย่างเรียบร้อย ราวกับเป็นฝีมือของใครหลายคน ไม่เป็นไรค่ะภูผา ขอแค่พวกเขารักลูกเราจริงๆ ฉันก็ยินดีค่ะ มะลิยิ้มอย่างมีความสุข ภูผายิ้มกว้าง ก่อนจะจูบหน้าผากของมะลิอย่างอ่อนโยน งั้นระวังนะครับคุณมะลิ เพราะลูกเราอาจจะไม่ได้มีแค่พ่อกับแม่ แต่มีพี่เลี้ยงผีเป็นโหลเลยก็ได้ แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้อง เผยให้เห็นกลีบดอกลำดวนที่ลอยอวนไปพร้อมกับกลิ่นหอมของโกโก้ และกลิ่นสมุนไพรจางๆ เหมือนมีใครกำลังนวดน้ำมันไพร มะลิกับภูผา เริ่มต้นชีวิตคู่ที่มีความสุข และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะบนเรื่องเหนือธรรมชาติในภูดาวรีสอร์ทที่ซึ่งความรักและความแปลกประหลาดได้กลายมาเป็นความปกติใหม่ของพวกเขาอย่างสมบูรณ์แบบ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ